สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเพจติวเข้าม.1 by Life นะคะ วันนี้นะคะก็อยู่กับครูนวลแล้วก็
ครูพี่หมูครับผม
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะก็มาคุยกับน้องๆ แล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ในเรื่องของอะไรคะพี่หมู
เรื่องของการเรียนในคอร์สสสวท
ใช่แล้วค่ะ ก็คือช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงหนึ่งที่เด็กๆเตรียมตัวจะเปิดเทอมนะคะคุณพี่หมู
อืมใช่แล้วครับ
แล้วก็แน่นอนว่าหลายๆคนนะคะ ก็ยังแบบเตรียมตัวแล้วก็มีเป้าหมายสำหรับการไปต่อในปีพศหน้า โดยเฉพาะเด็กป.6 ใช่ไหมคะพี่หมู
เด็กป .6 เตรียมตัวเข้าชั้นม .1 นั่นเองอ่ะแล้วมันมีความเกี่ยวข้องยังไงกับคอร์สสสวทครับผม
ใช่ค่ะ โอเคนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราคุยกันเรื่องของคอร์สสสวทก่อนว่า
อ่า
การสอบสสวทมันคืออะไรคะพี่หมูพี่หมูคุ้นเคยดีใช่ไหมคะ
อ่า
การสอบสสวทข้อแรกเลยนะคะเดี๋ยวคุยกันว่ามีประโยชน์ยังไงเอาไปใช้อะไรได้บ้างสอบแล้วมันจะเป็นยังไงคะพี่หมู
อ่าอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มฟังกันเลยนะครับการสอบสสวทเนี่ยเป็นการเก็บคะแนนในรายวิชาวิทยาศาสตร์กับคณิตศาสตร์
ค่ะ ค่ะ มีสองวิชา
มีสองวิชาครับผมเพื่อนำคะแนนตรงนี้เนี่ยไปยื่นสอบเข้าชั้นม
อ๋อ โอเค
.1 ของโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยใน
ว้าวอ๋อ
ว้าว
ดีมากเลย แสดงว่าน้องๆ
อ่า
คนไหนที่อยากเข้าไปเรียนจุฬาภรณ์อ่ะขออนุญาตเรียกสั้นๆโรงเรียนจุฬาภรณ์
อ่า
ก็คือใช้คะแนนสอบจากการสอบสสวทใช่ไหมคะพี่หมู
ใช้ได้เลยครับผม
อ๋อ แล้วก็พี่นนท์ได้ยินมาอีกอันหนึ่งด้วยนะคะว่าการสอบสสวทเนี่ยไม่เฉพาะเด็กที่จะเข้าจุฬาภรณ์เท่านั้น แต่จะเป็นเด็กที่เด็กคนไหนก็ตามที่แบบอยากทดสอบความสามารถตัวเอง
อ่าใช่แล้วครับผม
ค่ะทางด้านวิทยาศาสตร์แล้วก็คณิตศาสตร์ก็สามารถที่จะมาสอบอันนี้ได้
อ่าใช่แล้ว
ใช่ไหมคะ
เหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าน้องๆอ่านหนังสืออยู่บ้านแล้วอยากรู้ว่าความรู้ของเราเนี่ยมีถึงระดับไหนแล้วเนี่ย
อ่า ค่ะ
สามารถสมัครเพื่อสอบทดสอบความรู้ตัวเองได้
ว้าวดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่า
อ่า
มันจะเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมากเพราะว่าการสอบสสวทมันจะเป็นการแบบทั้งประเมินตัวเราเองแล้วก็ทั้งทำให้เราแบบเหมือนกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้าอีกหนึ่งขั้นด้วยนะคะคราวนี้ตะกี้คุณครูพี่หมูพูดถึงโรงเรียนจุฬาภรณ์นะคะคุณก็เคยได้ยินมาว่าเฮ้ยคุณครูพี่หมูจบมาจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์
อืม อ่า อืม อ่าใช่แล้วครับใช่แล้ว
ใช่ไหมคะ ไหนๆก็ไหนๆก็เลยอยากให้ครูพี่หมูแชร์ให้ฟังนิดนึงนะคะเผื่อน้องๆคนไหนที่อยากจะไปเรียนที่นี่โรงเรียนแห่งนี้มีข้อดียังไงบ้างน่าเรียนยังไงบ้างคะ
อ่ะขั้นแรกเลยนะครับโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์หรือว่าเรียกสั้นๆว่าโรงเรียนจุฬาภรณ์เนี่ยเป็นโรงเรียนประจำ
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
คำว่าโรงเรียนประจำคือมีหอพักอยู่ในโรงเรียน
อ่า
อ่าสะดวกมากเลยครับถามว่าสะดวกยังไงก็คือเราทางโรงเรียนเนี่ยจะมีบริการหอพักให้กับนักเรียนทุกคน เราเรียนเสร็จก็กลับไปพักที่หอพักได้เลย
ค่ะ โอ้โห อย่างนี้คือสะดวกมากเลยเนาะ
ซึ่ง สะดวกมากเลยครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
ข้างในเนี่ยมี เด็กๆไม่ต้องห่วงว่าน้องๆไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าเราเนี่ยไปอยู่ที่นั่นใครจะซักผ้าให้ใครจะรีดผ้าให้ข้างในมีบริการหมดแล้วครับ
โอ้โหชอบมากแบบนี้เป็นโรงเรียนในฝัน
พร้อมมีโรงอาหารพร้อมด้วยใช่เลย
ค่ะก็
ก็คือถ้าไปที่นั่นเนี่ยเรามีหน้าที่แค่ตั้งใจเรียนแล้วก็เพิ่มศักยภาพในด้านต่างๆของเราแค่นั้นเอง
โอ้โหก็คือแสดงว่าข้างในเนี่ยคือดูแลครบวงจรหมดแล้ว
อ่า ครบวงจรหมดแล้วครับผม
ใช่แต่อาจจะมีบางคนบอกว่าเอ๊ะโรงเรียนประจำเอ๊ะไม่กล้าส่งลูกไปลูกจะอยู่เราจะคิดถึงไหมหรือยังไงเด็กๆคือการดูแลที่นั่นของคุณครูคือเป็นยังไงคะดีมาก
ที่นั่น ที่นั่นดีมากนะครับเพราะว่าในแต่ละหอพักเนี่ยจะมีคุณครูหอพักคอยดูแลนักเรียนอยู่เราเจ็บไข้ไม่สบายแจ้งคุณครูหอพักได้
ค่ะ อืม
มียามีการดูแลพื้นฐาน
ค่ะ
หากว่ามีการไม่สบายที่เกินกว่าคุณครูหอพักดูแลจะมีรถที่จะพานักเรียนเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลได้ตลอดเวลาเลยครับ
โอ้โหดีมากเลยดีมากเลยแล้วก็ในพื้นที่ภาคใต้ของเรานะคะก็มีสตูล
มีสตูลมีตรังแล้วก็นครศรีธรรมราชนั่นเอง
ค่ะแล้วก็มีตรัง ใช่ใช่ซึ่งแต่ละจังหวัดนี่คือถือว่าแบบเป็นหัวกะทิแล้วก็แบบน่าเรียนมากๆนะคะแล้วก็เป็นแหล่งพัฒนาเด็กที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะเอาล่ะคราวนี้
อ่า
พี่เชื่อว่ามีน้องๆหลายคนอยากไปเรียนที่นี่ค่ะครูพี่หมูแน่นอนว่าด่านแรกเลยนะคะที่น้องๆต้องเตรียมตัวก็คือการ
การสอบสสวทนั่นเอง
ใช่ในรายวิชาอะไรคะ
ในรายวิชาวิทยาศาสตร์กับคณิตศาสตร์ครับผม
คณิตศาสตร์ค่ะใช่เอาละแสดงว่าตอนนี้เป้าหมายก็คือว่าเราต้องเตรียมตัวถูกไหมคะครูพี่หมูคราวนี้เนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวยังไงคะโหข้อสอบเนี่ยวิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์นะคะจริงๆเนี่ยส่วนตัวคุณนวลเองนะคะก็คือดูแลการติวตรงนี้แล้วมาแล้วกว่า5ปีเลยนะคะซึ่งต้องบอกว่า
อืม อืม ประสบการณ์เยอะแล้วตอนนี้อ่ะ
ดูแลเด็กมาเยอะแล้วก็เราก็จะเห็นเลยว่า ข้อสอบในแต่ละปีเนี่ยคือแบบเจ๋งมาก <laughs>
<laughs> มันเจ๋งยังไงครับผมมันเจ๋งยังไง
ก็คืออย่างนี้จริงๆแล้วอ่ะเนื้อหาค่ะในการออกสอบอะเนื้อหาไม่ได้เกินระดับชั้นเลยนะคะขอย้ำจากประสบการณ์เลยนะคะว่า
อืม
ไม่เกินระดับชั้นอิงจากหนังสือหลักสูตรของกระทรวงของสสวทด้วยซ้ำนะคะแต่ค่ะคุณพี่หมูสิ่งที่เด็กๆต้องฝึกคืออะไรรู้ไหมคะฟังคุณวันดีๆนะคะ
อ่า
สิ่งที่เด็กๆต้องฝึกก็คือทักษะการคิดวิเคราะห์ค่ะ
โอ้การคิดวิเคราะห์มันเป็นยังไงครับการคิดวิเคราะห์เนี่ย
ก็คือว่าเหมือนโจทย์หนึ่งข้อแน่นอนเขาคงไม่ได้ถามว่าพืชในข้อใดเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวพืชในข้อใดเป็นใบเลี้ยงคู่ไม่ได้ถามแบบนั้นนะคะคุณพี่หมูก็คือจะถามแล้วก็ให้คิดเชื่อมโยงว่าถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะต้องมีลักษณะยังไงแล้วต้นไม้ชนิดนี้ล่ะกับต้นไม้อีกชนิดหนึ่งจะต่างกันยังไงแล้วก็เอามาตอบข้อใดถูกต้องประมาณนั้นเลย
อ๋อ โอ้เป็นกา
อ่า
รพัฒนาความคิดขึ้นอีกขั้นหนึ่งอ่า
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นแสดงว่าเด็กที่แบบมาฝึกการติวสอบตรงนี้อะค่ะก็จะได้พัฒนาทักษะตรงนี้ไปด้วย
อืม โอ้น่าสนใจจังเลยครับ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่แล้วค่ะคุณพี่หมูเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าการสอบเนี่ยเป็นอะไรที่ทั้งสนุกนะคะแล้วก็เด็กๆเนี่ยจะเก่งขึ้นมากๆนะคะ
อืม
โอเค คราวนี้ ในสถาบันของเรานะคะไลฟ์ของเรานะคะ ก็อยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาเด็กๆ
อืม
แล้วก็ช่วยเด็กๆตรงนี้ยังไงบ้างคะคุณพี่หมู
อ่า ก็ตอนนี้เนี่ยทางสถาบันไลท์เนี่ย
ค่ะ
ในการเปิดสอนสสวทให้กับน้องๆที่จะเตรียมตัวเพื่อ่สอบเข้าจุฬาภรณ์หรือเพื่อมาทดสอบความรู้ความสามารถของตนเองอ่า
ใช ใช่ค่ะ ก็คือทั้งสองทางเลยนะหนึ่ง
อืม
น้องคนไหนที่อยากจะไปสอบเข้าจุฬาภรณ์
อ่า
สองน้องคนไหนที่อยากแบบพัฒนาตัวเองอยากสอบนะคะ แข่งสสวทตรงนี้
อืม
มาเจอ
อ่ะ
กันที่ไลฟ์
เจอกันได้เลย
ใช่ เรามีคอร์สทั้งออนไลน์แล้วก็
แล้วก็ ออฟไลน์
ออฟไลน์นะคะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ ยุคนี้ออนไลน์ยังไงเราก็สอนสด
สอนสดออนไลน์นั่นเอง
ถามตอบได้ไหมคะคุณพี่หมู
ถามตอบได้แน่นอนครับ
โอ้โห
เรียนไม่เข้าใจก็ ข้อนี้ขออธิบายอีกรอบได้เลยอธิบายทันทีเหมือนอยู่ต่อหน้ากันเลยอ่า
ใช่ใช่นะคะ แล้วก็แน่นอนหลังจากนี้นะคะ หลังจากไลฟ์วันนี้นะคะ เราก็จะมีเทคนิคต่างๆนะคะ ที่จะมอบให้กับน้องๆผ่านหน้าเพจติวเข้าม.1 by Life ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วแค่นี้ยังไม่พอค่ะคุณพี่หมูด้วยความที่เราอยากจะแบบให้เด็กได้จริงๆในการสอบสสวท
อืม
นอกจากจะมีการติวในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงตุลาแล้วนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายน
อืม
เราจะมีโครงการ อยากรู้ไหมคะ
โครงการอะไรครับ
เป็น on tour นะคะ แคมป์ on tour สำหรับการติวตะลุยโจทย์สสวทให้กับน้องๆประถมปลายโดยเฉพาะค่ะ
เออแสดงว่าเราเนี่ยไปหาน้องๆถึงที่เลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วนะคะ เราจะไม่แค่แบบเจอกันทางหน้าจอแล้ว
โอ้ สนุกแน่เลย สนุกแน่นอนเลยครั้งนี้สนุกเลย
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นนะคะ ยังไงก็ฝากผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็น้องๆทุกคนนะคะ เข้ามาติดตามได้เลยนะคะ ผ่านเพจติวเข้าม.1 by Life นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ลองตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นตั้งเป้าหมายดูว่าเรานี่แหละก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถที่จะ สอบเข้าไปเรียนจุฬาภรณ์เหมือนกับคุณครูพี่หมูได้เหมือนกันนะคะ โอเค ถ้ายังไงคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ไลฟ์ครั้งนี้เป็นประโยชน์นะ สามารถกดช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ไปยังเพื่อนๆได้นะคะ มีโปรโมชั่นดีๆ รออยู่เพียบ มีสิ่งดีๆ ที่จะมอบให้ในอนาคตอีกเยอะมากเลยค่ะสำหรับวันนี้เราก็มีข้อมูลประมาณนี้นะคะ
อ่า
คุณครูพี่หมูมีอะไรอยากจะฝากน้องๆไหมคะ
อ่า สิ่งที่อยากจะฝากนะครับก็คืออ่ะถ้าน้องๆคิดว่าการอยู่โรงเรียนประจำเนี่ยน่ากลัวจังเลยเราไม่ได้เจอคุณแม่ เราไม่ได้เจอคุณพ่อไม่ต้องกลัวครับทุกสิ้นเดือนเนี่ยทางโรงเรียนจะอนุญาตให้เรากลับบ้านได้หนึ่งครั้งเพื่อกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ได้
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่ได้มากกว่านั้นคือพอเราเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ยครับเราจะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอะไรที่เราไม่เคยทำเนี่ยต้องหัดทำด้วยตนเองหัดวางแผนชีวิตทำให้เราเนี่ยเติบโตเป็นผู้ใหญ่กลับบ้านหนึ่งครั้งเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะแปลกใจเฮ้ย ลูกของเราเติบโตขึ้นแล้วลูกของเราเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วนี่แหละครับคือสิ่งที่โรงเรียนประจำมอบให้กับเราอ่า
ว้าวดีมากๆเลยนะคะ แสดงว่าอย่างนี้คือการเข้าไปเรียนที่นั่นเนี่ย นอกจากจะเก่งขึ้นแล้วยังทำให้มีทักษะชีวิตที่ดีขึ้นมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเติบโตเป็นผู้ใหญ่ได้
อืมใช่แล้ว ใช่แล้วครับผม
ดีขึ้นโอ้โหอย่างนี้คืออยากส่งเด็กไปเรียนเลย
อ่า แนะนำเลยครับแนะนำเลย
นะคะ โอเคโอเคถ้ายังไงวันนี้สำหรับเราสองคนก็ขอลาไปก่อนละกันนะคะแล้วเจอกันใหม่รอบหน้าสำหรับวันนี้อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ